พิสูจน์ความเชื่อของอับราฮัม วันหนึ่ง พระเจ้าตรัสสั่งให้อับราฮัมทำสิ่งที่แปลกแปลกมาก พระองค์ตรัสว่าให้เขาพาอิสอัคขึ้นไปที่ภูเขาโมรียา และถวายอิสอัคเป็นเครื่องเผาบูชาเสีย และไม่ว่าอับราฮัมรักลูกชายของเขามากเพียงใด เขาก็ไม่โต้เถียงพระเจ้าเลย แต่กลับเชื่อฟัง เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เขาพาอิสอัคและคนรับใช้สองคนออกเดินทางขึ้นไปที่ภูเขา พร้อมกับถือมีด ฟืน และที่จุดไฟขึ้นไปด้วย เมื่อถึงที่แห่งหนึ่งใกล้ๆบริเวณนั้น อับราฮัมบอกให้คนรับใช้ทั้งสองรออยู่ที่นั่น ส่วนเขากับอิสอัคเดินต่อไป อิสอัคเคยเห็นพ่อของเขาถวายลูกแกะเป็นเครื่องบูชาบ่อยๆ จึงถามอับราฮัมว่า พ่อครับ เรามีไม้และที่จุดไฟแล้ว แต่ลูกแกะที่เราจะถวายบูชาอยู่ไหนล่ะครับ อับราฮัมตอบว่า ลูกพ่อ พระเจ้าจะทรงประทานลูกแกะเพื่อถวายบูชาให้กับเรา เมื่อมาถึงที่หมาย อับราฮัมสร้างแท่นบูชาขึ้น เตรียมไม้ฟืนเสร็จก็มัดอิสอัคไว้บนไม้นั้น เขายกมีดขึ้นจะฆ่าอิสอัค แต่ในวินาทีสุดท้ายนั่นเอง เสียงทูตสวรรค์ก็ดังขึ้นว่า หยุดก่อนอับราฮัม อย่าทำร้ายลูกของเจ้า เราเห็นแล้วว่าเจ้ารักและวางใจเราจริงๆ แม้แต่ลูกแห่งพระสัญญาที่เจ้าหวงแหน เจ้าก็ยอมให้แก่เรา ในเวลานั้นเอง อับราฮัมเหลือบเห็นแกะตัวผู้ติดอยู่ที่พุ่มไม้แถวๆนั้น เขาจึงถวายแกะนั้นเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้าแทน แล้วตั้งชื่อสถานที่บนภูเขานั้นเป็นพิเศษว่า พระเจ้าทรงจัดเตรียม จากนั้นก็เดินทางกลับบ้าน อับราฮัมได้ผ่านการทดสอบของพระเจ้าอย่างน่าภาคภูมิใจ และอิสอัคก็ปลอดภัยด้วย